เคสนี้นะครับอาการแสบคันเป็นช่วงเนี่ยเป็นอาการเริ่มต้นของคำว่าการแพ้นะครับในสิ่งที่เราใช้อยู่นะครับ ซึ่งการแพ้ในครั้งนี้ก็คือแพ้รักแร้ก็คือกลุ่มที่เป็นพวกดับกลิ่นกาย เป็นโรลออนเป็นสเปรย์หรืออะไรก็แล้วแต่ครับที่เราใช้อยู่ตอนนี้มันทำให้ก่อให้เกิดอาการแพ้เกิดขึ้นนะครับเมื่อเกิดการแพ้เกิดขึ้นเพราะเกิดจากการใช้ซ้ำๆไม่ยอมหยุดก็จะเกิดการแสบขึ้นมาครับเพราะว่ามันเริ่มจากอักเสบไงครับเพราะว่าแพ้ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาครับและสุดท้ายครับก็กลายเป็นหนองเป็นฝีนั่นเอง สิ่งที่ควรทำนะครับก็คือให้หยุดการใช้ตัวนั้นนะครับก็จะมีคำถามถัดมาตรงที่ว่าตอนช่วงมีประจำเดือนเนี่ยเริ่มมีกลิ่นตัวฮอร์โมนในช่วงนี้เป็นช่วงที่มีความแปรปรวนนั่นเองเพราะในช่วงที่จะมีระดูนะครับหรือมีประจำเดือน ดังนั้นนะครับในช่วงนี้ถ้าหากว่าบวกกับเมื่อกี้ที่มีอาการแสบคันนะถ้าจะใช้ในการดับกลิ่นกายช่วงนี้นะครับก็คือต้องเปลี่ยนไปใช้ผลิตภัณฑ์อื่น ที่ไม่มีส่วนผสมเหมือนกับตัวที่ทำให้เกิดอาการคันนะครับทำให้เกิดอาการแพ้นะครับถ้าไม่ฉะนั้นแล้วนะครับอาการบริเวณใต้รักแร้เนี่ยมันก็จะมีอาการรุนแรงมากขึ้นนะครับผมแต่ถ้าเกิดช่วงไหนเองที่เราไม่มีระดูหรือไม่มีกลิ่นตัว เราก็ไม่ต้องใช้ตัวอื่นนะครับก็พักให้รักแร้ครับมันหาย โดยไม่ต้องใช้สเปรย์โรลออนไม่ต้องอะไรดับกลิ่นกายนะครับเพราะอย่างเงี้ยแสดงว่าเป็นคนที่มีกลิ่นตัวอยู่แล้วจะมีเฉพาะช่วงที่มีรอบเดือน